ค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้อิงจะพาท่านผู้ชมทำเมนูผัดกะเพราหนังเป็ดจ้า อร่อยมากๆเลยค่ะ วันนี้เมนูไปทำบุญนะคะ ค่ะ อร่อยมากๆสุดๆเลยค่ะ วันนี้เราก็จะทำแบบง่ายๆนะคะ แบบบ้านๆค่ะ ตื่นตอนเช้านะคะ ตอนนี้ตีสี่ครึ่งค่ะ ก็จะมีหนัง หนังเป็ดนะคะ เราสต๊อกไว้แล้วค่ะ เราต้มไว้แล้วนะคะ ก็จะมีโขลกกระเทียมพริกค่ะ เราจะแยกออกจากกันนะคะ เราจะใส่ทีละครั้งแล้วก็กะเพราค่ะ อืม เดี๋ยวเรามาจุดไฟก่อนนะคะ เพราะว่าเตาแก๊สของอาอิงรู้สึกมันนานแล้วค่ะ จะสตาร์ทเองไม่ได้นะคะ ต้องใช้เทียนจุดค่ะ เราจะมาใส่น้ำมันนิดหน่อยนะคะ พอขลุกขลิกนิดหน่อยค่ะ เพราะว่าหนังเป็ดนี้เขาจะมีความ ความมันอยู่บ้างนะคะ เหนียวนุ่มค่ะ วันนี้อร่อยมากนะคะ ค่ะ น้ำมันกระเกียนิดนึงนะคะ เราก็จะเอากระเทียมลงก่อนนะคะ จะไม่ใส่พร้อมกัน มันถึงจะอร่อยนะคะ ถ้าเราใส่พริกไปพร้อมกระเทียม จะทำให้เราจามอาชิวอาชิวเลยค่ะ เราก็จะใส่กระเทียมไปก่อนนะคะ เจียวกระเทียมให้หอมนะคะ เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเจียวกระเทียมให้หอม เราถึงจะเอาหนังเป็ดนะคะ ที่เราลวกแล้วค่ะ ก็ลวกสุกพอสมควรนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเติมน้ำนิดหน่อยนะคะ เติมน้ำเรื่อยๆค่ะ เราไม่ต้องใส่พร้อมกันนะคะ เพราะว่าอะไรเราก็สุกแล้ว เราก็จะผัดง่ายๆค่ะ จะใส่น้ำมันหอยนะคะ ก็จะใส่เยอะนิดหน่อย น้ำมันหอยเพราะว่าชอบ ปรุงตามใจชอบเลยนะคะ ซอสปรุงรสนะคะ ตามด้วยซอสปรุงรส แล้วเราก็จะตามด้วยซีอิ๊วขาวนะคะ ก็จะตามด้วยน้ำตาลนะคะ ประมาณสามช้อนชาค่ะ แล้วแต่ใครชอบนะคะ ปรุงรส กินนัวกินจืดนะคะ ค่ะ ด้วยผงนัวผงชูรสนะคะ หนึ่งช้อนชาค่ะ ค่ะ แล้วก็จะเติมน้ำขลุกขลิกไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะ เดี๋ยวใส่คะน้านิดนึงนะคะ พอดีมีคะน้า เมื่อวานนี้ไปทำบุญก็ผัดคะน้าหมูนะคะ หมูน้ำมันหอย ทีนี้คะน้าเหลืออยู่ แล้วก็เอามา ทำมาเป็นผัดกะเพราได้นะคะ ผสม ทำเป็นผัก ค่ะ เราจะเติมน้ำเรื่อยๆ ขลุกขลิกไปเรื่อยๆนะคะ ถ้ารู้สึกว่าน้ำเขายังแห้งอยู่ เดี๋ยวใส่ซอสหวานนิดนึงนะคะ สีสันค่ะ เดี๋ยวทำให้สีสันน่ากินแล้วก็รสชาติก็หอมด้วยนะคะ ค่ะ แล้วเราถึงจะมาใส่พริกทีหลังนะคะ นี่แหละมันอร่อยมาก ใส่พริกทีหลัง มันจะได้รสชาติกลมกล่อมมากๆเลยค่ะ จะใส่พร้อมกันกับกระเทียมก็ได้นะคะ ตามแต่คนชอบนะคะ ใส่ทีหลังก็อร่อยดีค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมรสนะคะ ค่ะ รู้สึกว่าจะอ่อนนิดนึงค่ะ เดี๋ยวจะได้เติมซีอิ๊วขาวนิดหน่อยนะคะ เติมได้ค่ะ ค่ะ ซอสปรุงรสอีกนิดหน่อยนะคะ ค่ะ เติมนิดหน่อยค่ะ อืม ชิมขอชิมอีกครั้งหน่อยนะคะ แล้วก็มาเติมกะเพรา กะเพราลงไป สุดท้ายคนๆ โอเค ค่ะ เติมพริกไทยนิดหน่อยนะคะ จะได้เพิ่มความหอม ผัดกะเพราก็ต้องโรยด้วยพริกไทยนะคะ เวลาเราจัดจาน แต่วันนี้อิงก็คง ต้องตักใส่หม้อค่ะ เพราะว่าวันนี้ทำเมนูไปวัดทำเยอะนิดนึงนะคะ ค่ะ วันนี้ก็เข้ามาทำบุญร่วมกันนะคะ เดี๋ยวชิมรสชาติอีกหน่อย ค่ะ เดี๋ยวตักใส่จานให้เพื่อนๆชมนะคะ ว่าจะหน้าตาน่ารับประทานแค่ไหนนะคะ ผัดกะเพราหนังไก่จ้า วันนี้จะไปทำบุญด้วยเมนู อร่อยมากค่ะ เมนูนี้นะคะ นี่โอเคเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวหญิงก็จะตักใส่หม้อนะคะ เนี่ยตักใส่จานให้เพื่อนๆชมนะคะว่าสีสันหน้าตารับประทานแค่ไหนนะคะ ค่ะ ยังไงหญิงก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้หญิงเป็นกำลังใจสร้างคลิปต่อไปด้วยนะคะ วันนี้ค่ะ เมนูผัดกะเพราหนังเป็ดนะคะ ไปทำบุญร่วมกันจ้า ก็จะขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ คลิปนี้ค่ะ ก็ขายก๋วยเตี๋ยวมาแล้ว มันสุกแล้วได้เนี่ยเพียงแต่มันอันนี้เฉยๆได้เนี่ยค่ะ ค่ะ วันนี้อิงก็เตรียมอาหารแล้วก็ผลไม้นะคะ ให้พ่อบ้านค่ะ พ่อบ้านก็จะรอไปทำบุญทั้งอาอิงแล้วก็พ่อบ้านนะคะ ตอนเช้าค่ะ พ่อบ้านไปตีห้าครึ่งค่ะ เสร็จแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ